ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดนะครับของโปรวีเองครับในการเล่นกอล์ฟอาชีพมานะครับเป็นแชมป์แรกครับสำหรับตัวเองแล้วก็ต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามกอล์ฟ Watermill Golf and Country Golf and Resort นะครับจังหวัดนครนายกครับ คือแมตช์ต่อไปนะครับของตารางการแข่งขัน
นะครับหนึ่ง มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
สมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทยครับ สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมและก็ขอแสดงความยินดีครับกับโปรวี Jakkanat INMEE อีกครั้งหนึ่งครับที่ได้แชมป์ใน
สวัสดีครับผมโปร Jakkanat INMEE นะครับสามวันนะครับสกอร์รวมลบหกอันเดอร์พาร์นะครับ วันนี้นะครับเล่นได้ก็เล่นตามแผนนะครับ แต่ว่ามีความเครียดความกดดันนะแน่นอนนะสำหรับการเล่น ที่ออกตัวผู้นำแล้วก็ได้ลุ้นแชมป์เป็นครั้งแรกครับในชีวิตของผมในการเล่นโปรนะครับ ก็วันนี้ ในรายการนี้นะครับรู้สึกเลยว่าสองวันแรกก็เล่นได้ตามแผนจริงๆนะแต่วันสุดท้ายเนี่ย ลูก ที่มันไม่ควรจะเสียมันออกมาเยอะมากแน่นอนมันเกิดจากความกดดันนะครับ ในใจก็มีอะไรนิดหน่อยครับแต่ก็ผมก็ผ่านพยายามผ่านมาให้ได้ครับจนถึงหลุมสุดท้ายนะครับก็ ขอขอบคุณจริงๆเลยครับแคดดี้นะครับที่คอยพูดกับผมก่อนนะครับว่า เรายังไปได้ต่อนะนายเรายังสู้ได้ต่อผมก็ขอบคุณตรงนี้นะครับสำหรับผมแล้วก็แคดดี้ที่ผ่านมาได้ครับมันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆเลยครับสำหรับแชมป์นี้นะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
เอาฝากช่องนะ